เมื่อเรารักตนเองได้ดีค่ะ แล้วเราดูแลตนเองดีมากๆอ่ะ เชื่อไหม เราจะมองเห็นชัดมากๆเลยค่ะ ว่าใครบ้างรักเรา ความสัมพันธ์ผู้คนที่เข้ามา เป็นรักอย่างไร เราต้องเรียนรู้ในการรักตนเองก่อน เราต้องมอบรักที่ดี รักแท้ให้กับตนเอง อย่าดึงดูดความรัก คนรัก ความสัมพันธ์ ด้วยความขาดแคลน อย่าโหยหาค่ะ เฝ้ารอให้ใครมาเติมเต็ม แต่เราต้องการสิ่งใดอยากถูกรักแบบไหนด้วยคนรัก แบบใด ทำแบบนั้นทั้งหมดเลยค่ะ กับตนเองดูแลตนเองดีนะ พาตนเองไปทานข้าว พาตนเองไปเที่ยวปลอบใจตนเอง เป็นกำลังใจให้กับตนเอง เป็นขุมพลังที่ดี ให้กับตนเองตื่นมาในทุกเช้านะคะ ก็โอบกอดตนเองบอกรักตนเอง ส่งความรู้สึกรักให้กับตนเองก่อนนอนก็พูดคุย อยากได้แบบไหนอะค่ะ ทำแบบนั้นกับตนเองเลย เราเชื่อไหม ใครที่ยังอยู่ในชีวิตเรา นั่นแหละคือคนที่ใช่ หรือใครเคยห่างออกไปแล้วเขากลับมาในช่วงที่เรารักและดูแลตนเองมาก นั่นแหละค่ะ มีสิทธิ์ ที่จะเป็นคนที่ใช่ ทุกอย่างจะจัดสรรเสกสรรคัดกรองจัดการ ด้วยพลังงานดีๆจากตัวเรา ด้วยพลังงานความรักตัวเองของเรานี่แหละ ทรงอิทธิพลมาก มูกับใคร มูกับตนเองเนี่ยแหละค่ะ เนาะ วันนี้ไม่ว่าจะเผชิญอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน จะเป็นโสด หรือมีคู่ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงใดๆก็ช่างตัวท่านรู้ดีที่สุด แค่ลองหันกลับมารักตนเองให้มากขึ้น มากขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว เมื่อวานปีก่อน ดูแลตนเองให้ดีขึ้น เห็นคุณค่าตนเองให้มากขึ้น เคารพตนเอง ปกป้องตนเอง เป็นคนที่น่ารักมากๆของตัวเองค่ะ สร้างความสุขได้เอง พึ่งพาตนเองให้ได้ ทำทุกอย่างนี้ร้อยเรียงกันไปเลยเชื่อไหม อภินิหารความมหัศจรรย์ความอัศจรรย์ค่ะ ของการที่เรารักตนเองนี่แหละ มันจะเสกสรรทุกอย่าง ให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ลงตัวอย่างที่สุดเลย โค้ชไม่เคยเหนื่อยเลยค่ะ ในการชักชวน ในการไกด์ไลน์ ในการแนะวิธีให้ทุกท่านรักตนเอง เห็นคุณค่าตนเอง และสร้างคุณค่าให้กับตนเอง เพราะนี่คือ คีย์หลักสำคัญ คอนเทนต์สำคัญที่โค้ชมา เปิดช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์นี้ และช่องวรินทารอตด้วยค่ะ